สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวายแลบสิบสามครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตอนประมาณสัก เกือบเกือบเจ็ดโมงนะครับแดดก็ออกแล้วครับสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับแดดก็จะออกเป็นปกตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมา พาเพื่อนๆนะครับมาดู มะเขือเทศพื้นบ้านนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ เหมาะสำหรับที่จะปลูกนะครับผมใช้คำว่าเหมาะเลยเพราะว่ามะเขือเทศ พื้นบ้านพวกเนี้ยหรือภาคอีสานเรียกว่าบักเลนนะครับ บักเขือเลน ตัวนี้นะครับ ก็คือถามว่าเหมาะยังไงนะครับเป็นมะเขือเทศที่เอาไปทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะปลูกไว้เป็นไม้ประดับได้นะครับถ้าเราทำเป็นค้างแบบ แบบ ค้างแตงโมที่ผมทำนะครับ แบบแตงโมลอยเปแตงโมนอนเปนะครับก็จะสวยนะครับแล้วก็อาจจะเก็บกินง่ายนะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะครับจะมีความดกมากเลย ในความดกอย่างนี้นะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายเลยนะครับเนื่องจากสายพันธุ์ของเขาเป็นสายพันธุ์ที่ทนทานแข็งแรงเพราะเป็นของพื้นเมืองนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงมานะครับ พืชบางพันธุ์นะครับที่เขาดัดแปลงมาเป็นลูกผสม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อะไรพวกนี้นะครับในตัวนั้นอ่ะ บางทีดินอากาศไม่เหมาะกับเรานะครับยิ่งเป็นพืชเมืองนอกก็จะ เอามาปลูกแล้วค่อนข้างที่จะดูแลรักษายากถึงดูแลรักษาง่ายก็จะ ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยต้องวุ่นวายกับมันเยอะนะครับสำหรับมะเขือเทศพันธุ์นี้ผมก็ แนะนำให้เพื่อนๆปลูกนะครับส่วนส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่จะไปหา ตามบ้านเพื่อนๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตามตลาดหรือตาม บ้านญาติบ้านอะไรลองถามดูนะครับเพราะมะเขือเทศพันธุ์นี้หาง่ายมากนะครับ ยิ่งภาคอีสานเรายิ่งง่ายเลยไปเดินตลาดก็คือว่าค่อนข้างที่จะเจอเลยล่ะ ความดกของเขาเนี่ยครับจะดกมากเลยนะครับ แล้วก็ลูกของเขานะครับอาจจะมองดูว่าเป็นลูกเล็กนะครับแต่ที่จริงแล้วก็ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ก็ไม่ได้เล็กมากเลยนะครับ ถ้ามาวางใส่มือให้เพื่อนๆดู ถ้าเพื่อนดูลักษณะสีนะครับจะสวยมากเลย เพราะว่าผมปลูกแบบพื้นบ้านนะครับใส่ขี้วัวขี้ควายใส่อะไรพวกนี้นะครับลักษณะเด่นของการใส่ขี้วัวขี้ควายหรือปลูก ปลูกแบบ อินทรีย์ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับผิวของเขาก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ไม่ได้ทำอินทรีย์นะครับก็สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยพวกสูตรสิบห้า สิบห้าหรือ ในช่วงแรกนะครับ ได้จนเก็บเกี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าเราลดน้ำลดอะไรอยู่แล้วไนโตรเจนก็แทบจะไม่ต้องใช้แล้วก็ โพแทสเซียมในตัวท้ายก็ แทบจะไม่ต้องใช้เลยนะครับ ก็คือ เขาจะดูดดินหาอาหารได้ตามปกตินะครับ ในโดยสายพันธุ์ของเขา แต่บางสายพันธุ์นะครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ อย่างลูกผสมต่างๆนะครับ ถ้าไม่ลดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินดีๆ ก็ คงจะยาก แต่อันนี้ก็คือเหมือนปลูกแล้วปล่อยทิ้งเลย สายพันธุ์ของเขาเป็นสายพันธุ์ที่โดดเด่น ที่มีความหาอาหารกินเก่งนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ผมไม่ได้ มีปัญหาอะไรกับปุ๋ย เอ็น พี เค นะครับ ใครใส่มาอะไรมา ผมก็กินหมดนะครับ อย่างไปกินกับข้าวอยู่ที่ร้านอื่นร้านอะไรก็ เขาก็ไม่ได้ปลูกในระบบธรรมชาตินะครับ ก็ผมก็กินเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบก็คือพวกยาฆ่าหญ้า แล้วก็พวก ในกลุ่มที่ ฉีดทางใบสารกันแมลงอะไรพวกเนี้ย ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ในกลุ่มนั้นนะครับ พวกที่ฉีดหนักๆแล้วเราเอาไป รับประทานกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหรือร้านอาหารอะไรที่เราไปกินนะครับ ถ้าในกลุ่มที่ล้างสารยาฆ่าแมลงไม่หมดเนี่ย จะทำให้เราท้องเสียนะครับ ในอันดับแรกก็คือเรากินเข้าไปในร่างกายแล้วก็ ร่างกายเราจะค่อนข้างที่จะต่อต้านนะครับ ก็ขับพิษออกมาก็ทำให้เราท้องเสียนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ในส่วนนี้คือผมไม่ชอบนะครับ แล้วแต่ว่าเป็นส่วนที่ พวกใส่ เอ็น พี เค ปกตินะครับ ก็คือมัน ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ในบางส่วนนะครับ ที่ผมปลูกนะครับ ถึงจะไม่งาม แต่ก็อย่างเนี้ยก็เริ่มแตกออกมาละ เป็นพริกนะครับ พริกจินดาแดงนะครับ ไอ้ส่วนส่วนนี้ในบริเวณบ้านส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปลูกแล้วค่อนข้างที่จะปล่อยทิ้งนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลรักษา แต่ก็ยังได้เก็บกินนะครับ ในปริมาณที่ออกก็จะค่อนข้างที่จะมีความหอมนะครับ น้ำมันหอมระเหยที่อยู่กับพวกตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราแกะเวลาที่เราอะไรเนี่ย พวกน้ำมันหอมระเหยพวกอะไรเนี่ย ถ้าเรามาดมจะมีความหอมนะครับ ถ้าเราปลูกในระบบพื้นบ้านธรรมชาติพวกนี้จะค่อนข้างที่จะมีความหอม นี่ครับ สำหรับผมไวแลบสิบสามนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆนะครับ ในการ หา ผลไม้ หาพืชผักหญ้ามาปลูกนะครับ ดูแลรักษาก็ไม่ได้ยากนะครับ ลองไปหามาปลูกดูนะครับ รับรองว่า สายพันธุ์นี้อร่อยแน่ครับสำหรับผมไวแลบสิบสามนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับ ในคนที่ชอบทำเกษตรไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ